ทศกัมพูชานะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตท่านดูตัวเลขนะครับจากการปฏิบัติการตั้งแต่เดือนมกรามานะครับการตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตแล้วก็น้ำมันเนี่ย ตอนนี้สถิติลดลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมาถึงเดือนกุมภาพันธ์สถิติจากสามเฉลี่ยประมาณเดือนละ สามหมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้เหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับตัวเลขตัวนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดครับว่าจากการปฏิบัติการใน ที่ฝั่งเมียวดีทำให้สถิติการรับแจ้งความออนไลน์ลดลงปัญหาเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ถามไหมครับ ตั้งแต่ปีหกห้ามา เราสามารถยืนยันได้แล้วครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เป็นเป็นการกระทำของความผิดของคนต่างชาติที่ร่วมมือกับคนไทยในการมาหลอกลวงคนไทยทั้งประเทศจนกระทั่งปัจจุบันมีคดีทั้งหมดกว่า แปดแสน คดีนะครับซึ่งที่ตั้งของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะอยู่ที่ฝั่งประเทศพม่าประเทศกัมพูชาและประเทศลาว ซึ่งเราก็ต้องมีการร่วมมือการทำงานร่วมกับประเทศต่างๆในการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งนี้นะครับสำหรับฝั่งเมียวดีในปัจจุบันที่ทางการทางรัฐบาลท่านนายกแพทองธารได้มีการตัด ไฟตัดเน็ตและน้ำมัน เราจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดทั้งหมดตอนนี้ประมาณทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประเทศนะครับหลอกลวงคนคนต่างชาติทั่วโลกนะครับ ตัวเลขตัวนี้เนี่ยเราได้ร่วมมือกับทางการทางการของพม่าและก็ทางชนกลุ่มน้อยนะครับในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่เมียวดีปัจจุบันนี้มีคนที่ถูกนำออกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาประมาณ หกพัน คนนะครับที่อยู่รอส่งกลับประเทศของตัวเองนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งคือตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะตั้งส่วนใหญ่เลยนะครับของคนไทยเนี่ยจะไปตั้งอยู่ที่ประเทศกัมพูชาเป็นหลักประเทศเรามีส่วนน้อยนะครับซึ่งในประเทศกัมพูชาเราก็ได้มีการดำเนินการร่วมกับทางการกัมพูชานะครับโดยทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตในการร่วมมือกันในการปราบปรามนะครับนี่คือสิ่งที่จะทำต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับคนไทยเป็นภัยคุกคามและสงครามในรูปแบบใหม่ครับที่เราเรียกกันว่า cyber war ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติอย่างร้ายแรงครับ สำนักงานแห่งชาติสามารถยืนยันได้ครับว่าการทำผิดเหล่านี้เป็นเรื่องของกลุ่มคนต่างชาติร่วมกับคนไทยในการหลอกลวงคนไทยครับต่อไปครับ ในการปฏิบัติการในทางเมียวดีเราพบว่าทางคนกลุ่มคนร้ายนะครับซึ่งเป็นกลุ่มจีนเทาและมีคนชาติต่างๆนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกจากทางเมียวดีข้ามมาทางกัมพูชาและลาว ซึ่งตรงนี้เราก็ได้มีการมาตรการต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมีการจับกุมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ จากที่เรามีการพูดคุยเมื่อวันศุกร์แล้วเราได้มีทางการกัมพูชาได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการจับกุม กวาดล้างที่เขตในเมืองในจังหวัดในเมืองปอยเปตนะครับแล้วทำให้มีการจับกุมคนไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าคนส่งตัวกลับประเทศไทยครับถามไปครับ ซึ่งในหนึ่งร้อยสิบเก้าคนครับ จะเป็นชายหกสิบเอ็ดคนหญิงห้าสิบแปดคนเป็นเยาวชนสี่คนครับทั้งหนึ่งร้อยสิบ ร้อยทั้งร้อยสิบเก้าคนเนี่ยจะมีหมายจับอยู่เจ็ดรายสิบสามหมายความหมายคือมีอยู่หนึ่งคนนะครับเป็นผู้หญิงมีหมายมากกว่าหนึ่งหมายครับมีทั้งหมดห้าหมายนะครับรวมทั้งเกี่ยวข้องกับเคส ไอ ดี ทั้งหมดสี่สิบหกเคส ไอ ดี มีความเกี่ยวพันกันครับทั้งหมดนั่นคือ ข้อมูลข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่เราตรวจสอบพบนะครับ สตาร์ทแรก day one นะครับเป็นก้าวแรกที่เราเริ่มทำงานร่วมทางกัมพูชาเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะหาวิธีการในการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างไร นะครับอย่างไร กับทางพวกกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้วันนี้เรามีแนวทางแล้ววันนี้ศาลเห็นด้วยเห็นชอบออกหมายจับให้ ผมเชื่อว่าคนไทยที่เหลืออยู่ทางการกัมพูชาจะร่วมดำเนินการกวาดล้างกับเรานะครับทางกัมพูชาตอนนี้ท่านนายกฮุนมาเนตได้มีผมเห็นคำสั่งของทางการกัมพูชาแล้วว่าท่านนายกจะเป็นประธานเองในการร่วมกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชานะครับซึ่งไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะที่อยู่นั้นจะมีหลายเชื้อชาติเหมือนทางเมืองเมียวดีแต่คนไทยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยผมเราคงจะเห็นมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นะครับในมิติต่างๆครับ เห็นผลเพราะว่าทางการไทยตัดไฟตัดเน็ตและน้ำมัน อันนั้นคือสิ่งที่เกิดผลกับทางฝั่งเมียวดี นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือทางกลุ่มชนกลุ่มน้อยต่างๆได้ร่วมมือกับทางการไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับฝั่งกัมพูชาสิ่งที่เกิดขึ้นคือความร่วมมือระหว่างสองประเทศ ทางฝั่งพม่าตอนนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศเพราะฉะนั้นทางฝั่งกัมพูชาก็เป็นความร่วมมือระหว่างกันมาตรการต่างๆที่ใช้อยู่ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นมาตรการที่มีประสิทธิภาพเราก็จะใช้มาตรการการทำงานร่วมกันในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราก็จะมีการแชร์ข้อมูลระหว่างกันนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่กลุ่มไหน ตั้งอยู่ที่ใดเนื่องจากว่ากลุ่มคนพวกนี้พวกเราจะเห็นว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยกับคนต่างชาติที่อยู่เนี่ยจะไม่ไปหลอกลวงคนกัมพูชาเลยจะหลอกลวงเฉพาะคนไทยอันนี้คือวิธีการที่หลบเลี่ยงช่องข้อข้อกฎหมายที่จะทำให้ทางการกัมพูชาอาจจะดำเนินคดีไม่ได้กับคนกลุ่มนี้ในข้อหาเกี่ยวเรื่องของสแกมเมอร์ต่างๆนะครับแต่ครั้งนี้เราสามารถใช้พยานหลักฐานที่อยู่เมืองไทยในการขออนุมัติศาลออกหมายจับได้นะครับอันนี้ก็จะมีความแตกต่างจากที่เราเคยทำที่ผ่านมาครับ